สวัสดีค่ะช่องยายแก้วพาม่วนนะคะ โอ้ยจะแม่นฝนตก ปัดแต่เหิงล่ะ มีเห็นฝนตกแต่เธอมันฮ้อนอู้ ความฮ้อน ฮ้อนจะไม่ฮ้อนคักฮ้อนแหน่เด้อ อันนี้น้ำเด้อนี่ พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งน้ำ อันนี้มันอยู่ห้างลิ้นเนาะอันนี้เนาะ มันแห้งแน่ อันนั้นสายคา ตัวนั้นสายคามันก็ เป็นคือเก่าหั้นวะ ถ้ายังลงรถกันวะ <laughs> ตกแต่ว่ามีถึงกับแห้งแต่ว่าตกถึง น้ำก็เลยไหล น้ำไหลน้ำไหล ถ่ายให้เบิ่งทางนี้นำ เออลืมว่าจะเอาดอกอันนี้ให้เบิ่งนี่ ดอกของ ต้นอัน ต้น เสน่ห์จันทร์เนาะ ต้นเสน่ห์จันทร์ ดอกมันเห็นแล้วมันบานขึ้นแต่มันนั้น นะมันเป็นเบอร์มนๆนะนะ ทางเตอร์นี่นะตัวทางเทิงมีแมนได้ ตัวทางเตอร์นี่มันนั่น มันน่าบังคือว่าหั่นล่ะ นั่นเด้เบอร์เบอร์เตอร์นั่น พี่น้องก็รู้จักอยู่แล้วเนาะ โอ้ยมีแต่น้ำละบัดนี้ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำละบัดนี้นาน แต่เก่าละว่าแห้งแห้ว มาคำว่านี่ยายแก้วก็โหดว่าซั่น ไปโหดทางพุ้นทางพีไปแห้ง มื้อนี้อั่งละบัดนี้ พี่น้อง น้ำอั่งแล้วตกแห้งหลายกะ อันนี้พวงแสด พวงแสดมันกำลังขึ้น ถ้าเฮาหดมันก็ขึ้น มันอาจจะออกดอกอยู่ ดอกอยู่อันหมดปีก็บ่จักแล้ว เพราะว่าเห็นมันว่างมันออกก่อนสงกรานต์จักหน่อยแล้วกลับขึ้นมาออกอีกนะพี่น้องก็ละว่าหรือว่ามันออกแต่ยามร้อน ไม่เคยเห็นเนาะ มันก็ไม่เห็นนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังแตกยอดกำลังหื้นค้างอย่างงาม แล้วแกเอ็ดค้างไว้ก็มีงามดอกแต่ว่าเอ็ดเอ็ดเอ็ดเพื่อว่ามันได้หั่นล่ะ ถ้ามันได้ค้างมันหื้นดีกว่าที่มันจะท้าวไปน้ำดินน้ำดอนไปน้ำโพก็ไปอยู่ดอกวะ หรือว่าบ้านนะดอนนี้น้ำมันจะไหลลงมาโฮมเนาะ ดูดิ น้ำทั้งหมดเด้ค่ะพี่น้อง อยู่ทางหน้าบ้านอากาศร้อนคักร้อนแหน่บัดนี้ละตกน้ำมันล้นอันที่ขาวๆนะเร็วไปทางกำแพงวัด <laughs> น้ำไหลจากถนนได้มันไหลลงขอบทาง เออ สงสัยจะเต็มสระแล้วเอสสระเล็บป่าอยู่เฮือนลูกสาว ที่ท่านได้แล้วอยู่อันขอบมัน แล้วมันละเต็มแล้วจะค่อยแห้งเราจะได้สูบออก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ อันนี้มามีมามีขนม ผู้ไทยว่าฮ้องว่ามามี ดกโพด มันมีแซ่บคือตะเก่า มันเป็นบางต้นที่มันจะแซ่บก็ได้